สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่
โอ้แสง
เทศบาลนครแม่สอดนะครับ ที่เห็นไฟนี้ไม่ใช่นะครับไฟกู้ภัยครับผม
<laughs> นึกว่าอยู่ในภาพ
ตอนนี้นะครับก็เป็นงานปั่นจักรยานมิตรภาพไทยพม่านะครับ ก็เป็นปีที่ 20 แล้วนะครับผม เสื้อ ว้าวใส่แมสไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับผมอยู่กับช่องต้น Studio1995 ครับอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราในนาม
สตาฟครับ
สื่อมวลชนนี้เราจะเข้าไปข้างในกำลังจะเปิดงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมไปครับ เจอช่องบอมครับน้องบอมมาตั้งแต่
ตีสี่
เปิดงานประมาณ 6:30 นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้ว
โอ้
โอ้ดังๆเลยครับผมปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงนะครับ
โอ้โหเวทีไม่เป็นอุปสรรคเลยนะ
เยอะเยอะ เฮ้ยขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง
ว้าวว้าวว้าว
เป็นการแสดง
กำลังอึ้งอยู่กับเฮ้ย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  พี่ต้นปล่อยมือ
โอ้ปรบมือดังๆเลยครับ
เอ้ยยกผมไป
นี
โอ้แม่ง
่
เยอะเยอะเป็นไงออม
สุดยอดไปเลยครับผมท่านผู้ชม
ลองไปเล่นดูไหม
เราลองเอาจักรยานเราไปเล่นดู
คนเยอะมาก
ปรบมือด้วยครับ นะ ท่ายาก
โลกอ่ะ
ทีเดียวสมกับเป็นแชมป์ประเทศไทย 8
โลกก็แชมป์โลกอะครับไม่พูด
ค่ะ
สมัย
มากครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่
ในแม่สอดเรามีแชมป์โลกอ่ะ
น้อง
ะ
ตูนกับน้องบุ้ม
บูมนะคะ
นะครับ
อันนี้น้อง
เก่งมาก
โอ้โห
บูมกว่าน้อง
เก่งมาก
ปกติต้องใช้พื้นที่
ปอนอ่ะเจอกันหน่อยไหม
ต้องเจอในรูปแบบไหนครับ
ความสามารถได้สุดยอดจริงๆเลยทีเดียว
ได้หมดอ่ะ
ครับผม
นะคะ
ผม
โอ้
เป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับความตื่นเต้นทางสายตา
นี่ปั่นขึ้นตึกแล้วปั่นลงมา
ไปทำกันดูนะคะปั่นไปด้วยก็ลองทำ
รางวัลนี้น้องปอนนะ
เอาเลยรางวัลเอา
กันดู
ครับ
ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังไงก็
ทุกคน
โตนี่แบบ
เป็นการสำหรับกิจกรรมปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนครั้งที่
กูยกล้อแน่นี่แม่งสับล้อหลังแหละ
20 นะครับ
ไปเลย
ค่ะ
รัฐวุฒิ
ช่องบอม
เดี๋ยว
ทวีเกื้อกูลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก
ดังได้เพราะว่ามีทีมงานขี้โม้นะครับ
ครับผมเราเดี๋ยวพาไปดูสาวดีกว่าเบื่อไอ้พวกนี้แล้วนะ
นะครับ เชื่อว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรม
เฮ้ยนู่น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 
ปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมาครั้งที่
อะไรขาวๆเนี่ยอะไรขาวๆเนี่ยอะไรขาวๆแม่งเอ้ยขาหรือแม่ง
20
ไปครับ
เดอร์
ตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดงาน
นะครับ โดยผมจะขี่จักรยานไปยุโรปนะครับก็เลยรู้เส้นทางนี้ดีสโลแกนของเรา
ปั่นไปยุโรป
คือ Service Above Self การบริการประชาชนเหนือตนเองเป็นปีที่ 20 แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ดี
ที่แห่งประเทศไทยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตากเทศบาลนครแม่สอดไปที่ตากทำอะไร
ที่สวยมากเปิด
ค่ะ
เพิ่มเติม
พิธีการเป็นเรียบร้อย
ในช่วงนี้นะคะภาพร่วมกัน
7 นาฬิกาครับก็จะไปเปิดพิธีนู่นอีกนะครับแต่ตอนนี้ก็
ท่านณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก
ครับ
ที่นี่เรียบร้อย
ท่านธนกิจนครแม่ ที่หมายเลข1นะ201 นะคะ
201นะจนถึง200
ตอนนี้เราออกเดินทางนะครับจากสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าเมื่อเช้าพักโลมาสนับสนุนด้วยนะคะส่วนจังหวัดตากการท่องเที่ยวแห่งประเทศของการจังหวัดตากของการค้ามีจังหวัดตาก
เดินทางไปที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่1 เปิดพิธีอีกรอบหนึ่งเจอกันที่นู่นเลยแล้วกัน
นะคะ
คุณครับคุณครับ <laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
จากออสเตรเลียครับ
อ๋อออสเตรเลียคนออสเตรเลียบอมฮับนะฮะ
ไม่อยากจะพูดภาษาปากีสครับ
ยูทูบเบอร์ เฮ้ยพรีเมียมไหมครับเนี่ย <laughs> หยอกหยอก
ไม่อยากจะพูดภาษาปากีสครับพูดไม่ค่อยเป็น
<laughs> สู้ครับสู้ครับ
สู้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากๆครับผม
ทุกคนเหนื่อยไหมครับ
อีขนาด
โอ้ยพี่
น้องๆพี่หมอหมดแล้ว น้องๆพี่หมอหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลย
ตอนนี้อยู่กับคุณพี่ดีกว่าเนาะเดินทางมาจากที่ไหนบ้างครับ
อ๋อพี่มาจากลำปาง
ลำปางครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับผม
ของพี่แพร่ค่ะ
ของคุณนี่มาจากแพร่นะครับ
สาวแพร่ค่ะ
ไปเจอกัน พี่มาจากที่ไหนครับ
จังหวัดตากเนี่ยครับ
คนตาก
อำเภอเมือง
ศิษย์เก่าตากวิทยาคมรุ่น 20/22
<laughs> มาเต็มครับมาเต็ม
มาเต็มมาเต็ม
เฮ้ยเราทานกันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
ประธานมาด้วยประธานมาด้วย
มีประธานด้วย
ประธานมาด้วยประธานมาด้วย
ประธานรุ่นมาด้วย
ทราบข่าวข้อมูลมาจากที่ อ๋อทางผ่านอินเทอร์เน็ตเลยนะทางโซเชียลมาครั้งที่เท่าไหร่ครับผม ครั้งแรกครั้งที่20นะครับ
เราไปซื้อหวย
อะไร
ไปซื้อหวย
ถ้าถูกก็อย่าลืมพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับที่เดียว
ครับผมครับ
ครับ
เมื่อกี้เราข้ามจากฝั่งประตูไทย ตอนนี้รถกำลังเปลี่ยนเลนเข้ามานะครับ เราจะเปลี่ยนเลนเป็นอีกเลนหนึ่งนะครับ คนไทยขับเลนขวาพม่าจะขับเลนซ้าย เปิดพิธีฝั่งนู้นเสร็จแล้ว มันจะเป็นระหว่างสะพานไทยกับพม่า แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ข้ามมาฝั่งพม่าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัดอันดับแรก ทีเนี้ยสวยแค่ไหนนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ติดตามให้จบคลิปดูให้จบนะครับ
วันหนึ่งในพม่านะฮะ
วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ในพม่า1วันเต็มๆแล้วตอนนี้ก็เวลา 8:33 น.นะครับ
ครับผม
ก็อยู่กับต้นแล้วก็ดินนะครับผม
เย้เดี๋ยวว่าสตินบัว
ตอนนี้เราจะไปที่วัดเจดีย์ทองที่มีจระเข้ตัวใหญ่
เย้ ไม่ใช่คนละวัดคนละวัดละ
ผิดวัด
ผิดวัดผิดวัดเฮ้ยระวังตกท่อ
ไม่มีอะไรแตกต่างจากประเทศไทยมากสักเท่าไหร่นะฮะ
เฮ้ยแตกต่างเยอะนะผมว่าแตกต่างเยอะนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเจอกันที่วัดเลยแล้วกันนะฮะ
นี่ ครับ
ที่วัดพระเจดีย์ทอง ใช่ เฮ้ยใช่แล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีมายาวนาน เรากำลังจะไปที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2รถติดเป็นอะไรที่โคตรแบบเท่เลยนะฮะรถติดเนี่ยนะ
ต้องบอกว่าพื้นถนนที่พม่านี่สุดยอด
ความเจริญยังเข้าไม่ถึงตรงนี้นะฮะส่วนหนึ่งนักปั่นก็เข้าไปถึงสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2แล้วสวยงามมากก็ได้ทีมกู้ภัยแม่สอดจังหวัดตากช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยฝั่งพม่า
มากันหมดแม่สอดนะครับ
การแจกน้ำบ้างดูรถบ้างไม่ขออะไรมากมายขอแค่คืนความสุข ให้กับ พี่น้องประชาชน เอ้ย เขาจะพาเรามาทางรัฐมากๆนั่นอยู่กับสงกรานต์ครับ
ผมขอแม่หน่อยดีกว่านะ พี่ขอ
ซิ่งนะ <laughs> ที่นี่ก็มีการพัฒนาจุดจุดเดียวแค่ตรงนี้ที่เหลือค่อยๆพัฒนาก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเมื่อก่อนนี้เป็นดินอยู่เลยลำบากกว่านี้มากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดหมายปลายทางตลาดโอเรียงนองนะครับ ที่เราจะพักกันนะครับผมจะเดินเข้าไปข้างในไปกินข้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยซ่านนะครับผม
อร่อยมากครับ
เป็นเวลาพัก เราพักผ้าจากกันไป
หมดสภาพนะฮะหมดสภาพ เป็นทีมงานปั่นนะฮะ
ความรู้สึกของวันนี้ก็เอาสุดยอดเลยอูมามิ ห้วยซ่านนะครับผมก็เป็นหมู่บ้านคนไทยที่พัดถิ่นมาก็เลยเกิดขึ้นเป็นห้วยซ่านนะครับไม่ต้องสงสัยครับว่ามาห้วยซ่านทำไมเขาพูดภาษาไทยได้นะได้ชัดเจนเลยครับผมจริงๆเขาก็เป็นคนไทยนี่แหละครับ วันนี้เรามาส่องแม่ค้านะฮะ แม่ค้าขายมากนะฮะ ที่นี่เด็ดเลยสุดยอดเลยนะที่ห้วยซ่านนะฮะหน้าตาดีด้วยนะครับผม ใครที่มานะครับอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะมากินหมากนะครับ ที่เจแปนเป็นไงอร่อยไหม
ไม่ได้กิน กินไม่ได้กินเหล็ก
อ๋อพี่ไม่ชอบกินหมากแต่พี่ชอบอม พี่ชอบอมใช่ไหม <laughs> ตอนนี้กำลังกลับกันนะร้อนมากเลย ว่าไงบอมสนุกไหม
สนุกมากๆ
เฮ้ย
ต้นที่มาซื้ออะไรกันตรงนี้นี่เพราะอะไรมีประเด็นหรือเปล่าเนี่ย
มาส่องสาว แม่ค้าน่ารักเลย
เขาเล่นไอจีหรือเปล่า แม่จ้าแม่จ้าแม่ค้ารู้จักไอจี
ถ้าที่นี่มีเน็ตให้เล่นเขาก็เล่นอ่ะ <laughs>
ที่นี่มันเล่นดีแท็กได้แล้วเนี่ย
ก็ เอามา เจอกันแม่สอดครับ วันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจ1วัน ในประเทศพม่าด้วยแล้วกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับหอการค้าจังหวัดตากด้วยแล้วกันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้เรามีโอกาส ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับผมแล้วก็เราพร้อมที่จะเผยแพร่ ลงทุกสื่อนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทั้งกินอิ่มทั้งได้เที่ยวทั้งไปดูสถานที่ดีๆนะครับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับการเดินทางวันนี้นะต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะครับ Very good.
Yeah, really good. <laughs>